จ้าก็ให้ลุงทองถือถ่ายรูปนะคะ เดี๋ยวก็จะให้คุณยายบุญเลี้ยงต้มให้นะคะ <laughs> จ้าก็ซื้อผักมาให้ลุงทองนะคะ ก็คุณยายบุญเลี้ยงก็รับต้มผักให้นะคะ ก็ขอบคุณคุณยายบุญเลี้ยงมากๆเลยนะคะ ก็ร่วมด้วยช่วยกันเนาะคนละนิดคนละหน่อย ขอบคุณคุณยายมากๆเลยนะคะ
ตราสวยไหมคะ
นี่จ้ะเดี๋ยวก็จะต้มผักค่ะ
ต้มผักนะคะ
คุณยายรับอาสาช่วยในการต้มผักนะคะ
คุณครับที่ส่งกับข้าวมาให้ผมกิน
อ่าที่ส่งตังแล้วก็
ขอบคุณมากๆส่งเงินส่งอะไรมาให้ผม
ครับ
ขอให้คุณอยู่ดีมีความสุข
มีแต่โชคมีแต่ลาภ
ครับ
ค่ะก็ลุงทองก็พูดไม่ค่อยเก่งเนาะจ้ะก็ขอบคุณมากนะคะที่อุปการะลุงทองนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ ค่ะวันนี้นะคะเราก็จะเอากับข้าวมาให้กับ
ค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะเอากับข้าวมาให้กับป้าเครืองนะคะ
ป้าเครืองนะคะ ป้าเครืองก็เป็นผู้พิการทางสายตาเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันนะคะ
ป้าเครืองอยากจะกินผักนะคะ
นี่ป้าเครือง
วันนี้ก็จะมีกับข้าวมาให้หลายอย่างเลยนะคะ
จะหอย
อ่ารู้ว่าได้กับข้าวนะคะ ก็จะยิ้มตลอดเลยนะคะ
นี่ อึ๊บ
แกยื่นมือมารับของแต่เราก็มาเห็นในคลิปนี่แหละค่ะต้องขออภัยด้วย
ตาตา ก็ ป้าเครืองอยากจะกินผักเนาะ เออผักดองที่บ้าน
บ้าน
ผักดอง
โอ้ยสกุยจริงโอ้ยโอ้พัดโอ้ยหนูอันนี้
เออกินน้ำพริกก็ได้นี่มี อันนี้อันนี้อันนี้
สปีดเราก็ได้พริกพงแล้วแต่ชอบสโม
อันนี้ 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 ผักดอง ผักดองเด้อ อันนี้ก็ อันนี้ก็ต้มก็ได้เนาะ
อืม
แล้วก็มี
ลบละจะเอิง
มีใบอันนี้
ใบฟ้าใบบุรพา
เออแล้วก็นี่มีปลาทูตัวใหญ่ด้วย
เออ
นี่
นี่มีปลาทู
เออ
ค่
ตัวใหญ่
ได้ปลาทูตัว
ะ
อ่ะ
ใหญ่อีก
อ่ะขอบคุณมั้ง
กิน ขอบคุณค่ะ
โยเวงเห็นเตอรสีเวียนเกิดกันเนิดเมียนเอ้ย
คุณคุณให้น่ะ ให้รู้หากินรวยรวยไม่ต้องยากไม่ต้องจน
ตามลูกไง
อืม
อืมเอาให้แม่อยู่มันขวัญยืนเด้อ
เจ้าให้เจ้า
จ้า
ทำงานก็ได้เงินเยอะๆอืม
อายุวันขวัญยืน ติเบอร์ก็บานใบตูประมวยตู
อืมจ้า วันนี้ป้าเครืองก็ได้กินปลาทูตัวใหญ่จ้านี่เห็นไหม
อืม
เดี๋ยวเอาไปย่างตำน้ำพริกเนาะ กินกับผักเนาะ
เก่งก็ได้นี่
นะ
ค่ะวันนี้นะคะกับข้าวก็จะซื้อเป็นปลาแล้วก็ผักนะคะ คือป้าเครืองอยากจะกินน้ำพริกผักต้มนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะ ขอบคุณสำหรับน้ำใจที่ฝากมาให้กับป้าเครืองนะคะ
ขอบคุณมากเออ
ขอบคุณมากค่ะ
เออ เออ ขอบคุณมาก
ค่ะลุงทองก็ออกไปเดินเล่นอยู่นะคะ เราก็เอากระติกน้ำร้อนนะคะ มาเตรียมไว้ อันนี้หมดแล้วนะคะ ก็ท้องผูกท้องอืดเนาะก็ มีน้ำร้อนให้แกกินนะคะ เพราะว่าแกต้มเองก็ลำบาก โอ้เนี่ยนะแกต้มไข่ได้นะทุกคน นี่ไข่ต้ม ก็ต้มใส่อย่างนี้แหละ จ้ะ